ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องสไตล์นิงนะคะ ขออนุญาตใช้ฟิลเตอร์ให้มันน่ารักฟรุ้งฟริ้งนะคะ เหมาะแก่การที่จะมารีวิวหรือแบบว่ามาแชร์ประสบการณ์นะคะ ทุกคน วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ขายนะคะ คือขายเจ้าตัวน้องดอลล่ากูต้าไว้ของนิ้งเองนะคะ นิ้งเป็นเจ้าของเองสั่งทำเองผลิตเองออกแบบเองทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนก็คือขายได้หนึ่งเดือนเต็มแล้วนะคะ เปิดตัวไปเมื่อวันที่ห้ามีนาคมเดือนที่แล้วนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะแชร์นะคะ ประสบการณ์ของนิ้งนะคะ ก็คือนิ้งต้องบอกก่อนว่าน้องมีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะ คือชื่อแบรนด์ดอลล่านะคะ ทุกคนดอลล่ากูต้าไวนะคะ เป็นกันแดดที่เข้มข้นมาก เพราะว่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ แล้วนะคะ ทุกคน และยังเป็นสูตรกลูต้าเข้มข้นอีกด้วยนะคะ แล้วก็สรรพคุณหลักๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือกันแดด เอ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ แล้วก็แล้วก็ทำให้แบบผิวขาวผิวใสเพราะว่าเป็นกลูต้าเข้มข้นนะคะ ทุกคน และที่โดดเด่นที่สุดก็คือเนื้อครีมบางเบามาก หอมมาก สามารถใช้แทนโลชั่นน้ำหอมได้นะคะ อาจจะหาว่าอวยครีมว่าแบบเออ มันบางเบาจริงหรออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนิ้งจะทาให้ดูนะคะ ทุกคนว่าแบบน้องบางเบาจริงไหม เนี่ยดูนะคะ ดู บางเบาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน มันแบบมันบางเบามากทุกคน เออ อ่าดู เห็นไหม เนี่ย อันเนี้ยคือคอนเทนต์หลักของดอลล่าเลยนะคะ บางเบาแล้วก็เนื้อครีมหอมมากนะคะ ทุกคน หอมแบบไทยๆเลย หอมแบบกลิ่นไทยๆ น่ารักเหมือนขนมไทยเลย โอเคนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ต่อนะคะ ว่าเดือนนี้ยอดขายเท่าไหร่ แล้วทำไมถึงขายดีขนาดนี้ เอาไว้แบบเป็นประสบการณ์ให้แม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายเอาปรับเอาไปปรับมาเริ่มแชร์ประสบการณ์น้องดอลล่ากันเลยนะคะ ทุกคน หนึ่งเดือนแรกนะคะ ทำยอดไปได้ห้าร้อยหลอดทุกคน แล้วก็ตัวแทนเพิ่มมา ยี่สิบห้า คนนะคะ จากทั่วประเทศนะคะ ก็คือ ต้องขอบคุณลูกค้าเก่า แล้วก็ขอบคุณลูกค้าใหม่ที่กลับมาเปิดบิลเป็นตัวแทนนะคะ อย่างแรกเลยข้อแรกก็คือลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำที่มันขายดีนะ ข้อสองคือลูกค้าเก่ากลับมาเปิดบิลเป็นตัวแทน อ่า ขออนุญาตพูดสองข้อนี้หลักๆก่อนนะคะ ก็คือทำไมลูกค้าเก่าถึงกลับมาซื้อ ทำไมลูกค้าเก่าถึงกลับมาเปิดบิล เอาจริงๆอ่ะ ของมันต้องมีคุณภาพถูกปะ สินค้ามันขายตัวเองจบ ก็คือแค่นี้ ไม่มีอะไรเลย <laughs> สินค้ามันขายตัวเอง เขาซื้อไปใช้ เขาชอบ เขากลับมาซื้อซ้ำ โอเค ไปข้อถัดไปนะคะ ข้อสามนะคะ ทุกคน ขอพูดถึงเรื่องตัวแทนนะคะ ทุกคน การที่เราอ่ะจะขายดีได้ เราต้องมีตัวแทนที่ดีแล้วก็ support เราด้วย การที่เราเดินคนเดียว เราอาจจะเดินได้ช้ากว่าการที่เราเดินไปกับตัวแทนเราหลายๆคน มันคือก็เหมือนกับการที่เขาช่วยเราขาย การที่จะพูดถึงเรื่องตัวแทนหลักๆก็คือการ support เขา เราต้องเป็นแม่ทีมที่ดี เป็นผู้ที่ไปสอนเขา support เขาทุกเรื่องทั้งเรื่องการขาย การเงิน การทำบัญชี รวมถึงการใช้ชีวิต ให้กำลังใจเขาว่าแบบเออวันนี้บางบางทีมันอาจจะไม่ได้ดีไปทุกวัน ถูกปะ หรือไม่บางทีเขามีเรื่องไม่ดีไม่สบายใจมาเขาสามารถปรึกษาเราได้ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆ ก็คือพี่ support พวกหนูหนูทุกอย่างเลย ถามตัวแทนได้ทุกคน โอเค จบเรื่องตัวแทนนะคะ ข้อถัดไปเลยแล้วกันเนาะ ข้อที่สี่นะคะทุกคนเรื่องการทำการตลาดนะคะทุกคนการทำการตลาดอะนิ้งทำทุกแอปพลิเคชันเลยนะคะสำคัญมากการที่เราจะขายดีเราต้องทำการตลาดให้ตัวแทนนะคะทุกคนแล้วก็เราต้องสอนตัวแทนทำการตลาดด้วยและหลักๆเลยการตลาดของเราที่เริ่มต้องใช้ตัวเราเองรีวิวก่อนเราที่จะไปทำการตลาดอย่างอื่นเช่นใช้คลิปตัวเองรีวิวแล้วก็ไปยิงโฆษณาแบบนี้ โอเคจบจบข้อสี่นะคะไปต่อ ข้อห้านะคะทุกคนเรื่องการทำบัญชีนะคะการทำบัญชีสำคัญมาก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 ที่สุดเลยนะคะทุกคนการทำบัญชีทำบัญชียังไงให้มีต้นทุนเพิ่มอย่างวันเนี้ยวันแรกที่เริ่มขายเลยมีต้นทุนห้า ห้าพัน ขายได้ได้กำไรอีก สองพัน เป็น เจ็ดพัน ครั้งหน้าจะลงของเอาเงินทั้งหมด เจ็ดพัน เนี่ยไปลงของลงของไปอีกก็คือเขาเรียกว่าการเอากำไรมาต่อทุนอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรามีต้นทุนเพิ่มถ้าวันไหนที่คุณมีต้นทุนมากพอคุณถึงค่อยแยกกำไรออกมาใช้เนี่ยมันต้องมีวินัยมากๆทุกคนโอเคจบข้อถัดไปข้อสุดท้ายแหละอันนี้คือข้อสุดท้าย ข้อหกนะคะทุกคนคือการมีวินัยในตนเองนะคะทุกคนทำไมถึงต้องมีวินัยในตนเองทุกคนที่ขายดีคือคนที่โพสต์ขายทุกวันทำการตลาดทุกวันรีวิวตัวเองทุกวันถ่ายคลิปตัวเองทุกวันนิ้งทำทุกอย่างทำสม่ำเสมอทำเช้าทำกลางวันทำเย็นทำก่อนนอนทำจนเบ้าตาจะดำหมดแหละทุกคนอ่าคือการทำสม่ำเสมออ่ะมันสำคัญที่สุดของการขายเลยนะคะทุกคนใครที่คิดว่าแบบจะโพสต์ขายเล่นๆโพสต์ขายบ้างไม่โพสต์ขายบ้างอย่างเงี้ยไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงขายไม่ได้ก็เพราะว่า ไม่ทำสม่ำเสมอไงคือมัน มันไม่มีความสม่ำเสมอในตัวเองไม่มีวินัยในตัวเองไม่ขยันอยากจะอยากได้แบบนั้นอยากได้อย่างนี้แต่ไม่ได้ทำเก็ตปะอยากได้หนึ่งร้อยแต่ทำแค่สิบอย่างเงี้ยมันจะได้ปะอยากได้หนึ่งพันอยากได้หนึ่งแสนแต่ทำแค่แบบร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกปะอยากได้เท่าไหนทำเท่านั้นพยายามนะคะก็จบไปแล้วนะคะทุกคนหกเทคนิคขายดีนะคะใครที่อยากสั่งซื้ออยากลองใช้อยากสมัครตัวแทนกดที่ลิงก์ข้างใต้เลยนะคะนิ้งจะเป็นคนตอบเองทุกอันเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย